ข้อนี้สำคัญ อย่าให้น้ำแห้งเด็ดขาด ชีวิตจะอับโชค เงินขาดมือ ชีวิตจะติดขัด สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้จะมาตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับการถวายน้ำบนหิ้งพระ ต้องเติมน้ำปริมาณเท่าไหร่ ต้องเปลี่ยนน้ำที่ถวายบนหิ้งพระทุกวันไหม และควรถวายกี่แก้ว ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ถวายน้ำบนหิ้งพระ ปริมาณน้ำในแก้วต้องเติมเท่าไหร่ ควรเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้ว แต่ไม่ถึงกับล้น เพราะการเติมน้ำถวายพระ เปรียบเสมือนกับการเติมเต็มให้ชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ขาดแคลน มีกินมีใช้ตลอดไป ต้องเปลี่ยนน้ำถวายบนหิ้งพระทุกวันไหม หลายคนข้อนี้ก็สงสัยกัน ควรที่จะเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เพราะการเปลี่ยนน้ำพระเปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้าน ต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านทุกวัน ควรถวายน้ำบนหิ้งพระกี่แก้ว แนะนำให้ถวาย3แก้ว อันเป็นการระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล เสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา น้ำในแก้วแห้งจะเป็นอะไรหรือไม่ น้ำถวายบนหิ้งพระนั้นห้ามปล่อยให้แห้งโดยเด็ดขาด เพราะการที่น้ำแห้งก็เปรียบเหมือนชีวิตที่แห้งเฉา ขาดความสดชื่น ขาดความอุดมสมบูรณ์ การเงินจะติดขัด และอานิสงส์ของการถวายน้ำได้อะไรบ้าง มารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ อานิสงส์ของการถวายน้ำนั้น 1. คล่องแคล่วว่องไว 2. มีชื่อเสียง 3. มีความสะอาดบริสุทธิ์ 4. ปราศจากความกระหาย 5. มีบริวารมาก 6. เป็นผู้มีอายุยืนยาว 7. เป็นผู้มีผิวพรรณผุดผ่อง 8. มีพละกำลัง ร่างกายที่สมบูรณ์ 9. มีสติปัญญามาก 10. มีความสุข การถวายน้ำบนหิ้งพระควรเป็นน้ำดื่มปากขวด เรายังไม่ได้ดื่มกินมาก่อน หรือเปิดจากก๊อกเครื่องกรองน้ำโดยตรงในขณะที่เราถวายน้ำ จับต้องแก้วด้วยสองมือยกขึ้นสูง เหนือศีรษะเล็กน้อย น้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่าพระพุทธองค์ทรง ประทับนั่งอยู่ตรงหน้าเราผู้ถวาย และกล่าวคำถวาย ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสักการะบูชา น้ำพระทัยอันเปี่ยมล้น ไปด้วยปัญญา เปรียบด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจ พระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ